สวัสดีครับผมอาจารย์นกนะครับนายนกจินเกตการ ทำการวิจัยการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ครับเรื่องการแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะครับโดยใช้แบบฝึกทักษะสำหรับนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่หนึ่งแผนกช่างอุตสาหกรรมครับห้อง เอ ยู หนึ่งทับห้า นะครับวิทยาลัยเทคโนโลยีฐานเทคโนโลยีครับ วัตถุประสงค์ของการวิจัยนะครับเพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาคณิตศาสตร์โดยใช้แบบฝึกทักษะนะครับสำหรับนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่หนึ่งนะครับแผนกช่างอุตสาหกรรมห้อง เอ ยู หนึ่งทับห้า นะครับวิทยาลัยเทคโนโลยีฐานเทคโนโลยีให้มีประสิทธิภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน แปดสิบ แปดสิบ ครับ สองนะครับเพื่อเปรียบเทียบผลการเรียนรู้เรื่องการแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวของนักเรียนนะครับ ก่อนเรียนและหลังเรียนนะครับโดยใช้แบบฝึกทักษะครับ กรอบแนวคิดในการวิจัยนะครับจะมีตัวแปรต้นและตัวแปรตามนะครับตัวแปรต้นก็คือการแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวโดยใช้แบบฝึกทักษะนะครับตัวส่วนตัวแปรตามนะครับเป็นผลการเรียนรู้ของนักเรียน สูงขึ้นนะครับก็คือมีความรู้มากขึ้น ประชากรและกลุ่มตัวอย่างนะครับประชากรของการวิจัยในครั้งนี้คือ นักเรียนระดับประกาศนียบัตรนะครับชั้นวิชาชีพชั้นปีที่หนึ่งนะครับแผนกช่างอุตสาหกรรมวิทยาลัยเทคโนโลยีฐานเทคโนโลยีนะครับภาคเรียนที่หนึ่งประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สองร้อยยี่สิบ คนนะครับกลุ่มตัวอย่างนะครับกลุ่มตัวอย่างจะ ยกนะครับเป็นห้อง เอ ยู หนึ่งทับห้า นะครับ จากภาคเรียนที่หนึ่งนะครับจำนวน สามสิบเก้า คนนะครับมาสุ่มแบบเฉพาะเจาะจงนะครับโดยการเลือกนักเรียนกลุ่มเก่งกลุ่มกลางกลุ่มอ่อน เพื่อเป็นเพื่อให้เกิดความเหมาะสมในในการวิจัยมากขึ้นนะครับ ผลการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับตอนที่หนึ่งการหาประสิทธิภาพของแบบฝึกทักษะนะครับการหาประสิทธิภาพของแบบฝึกทักษะมีประสิทธิภาพ ผลลัพธ์จากการสอนนะครับตามเกณฑ์ แปดสิบ แปดสิบ นะครับโดยใช้สูตร อี หนึ่ง ทับ อี สอง รายละเอียดปรากฏดังตารางเลยครับการหาประสิทธิภาพตามเกณฑ์นะครับ แปดสิบ แปดสิบ ดังนี้เลย นะครับ จะเห็นได้ว่าตารางที่หนึ่งนะครับแบบฝึกทักษะที่ผู้วิจัยสร้างขึ้นมานะครับ อี หนึ่ง อี สอง จะเท่ากับ แปดสิบเอ็ดจุดเจ็ดสอง นะครับกับ แปดสิบสามจุดแปดสอง แสดงว่าแบบฝึกทักษะการแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะครับที่ ผู้วิจัยสร้างขึ้นนะครับมีประสิทธิภาพไปตามเกณฑ์มาตรฐาน แปดสิบ แปดสิบ นะครับที่กำหนดไว้ ตารางที่สองนะครับ เปรียบเทียบ ผลการเรียนรู้เรื่องการแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวก่อนเรียนและหลังเรียนโดยใช้แบบฝึกทักษะนะครับ จะเห็นว่าจากตารางนะครับ จากตารางที่สอง การเปรียบเทียบผลการเรียนรู้นะครับ เรื่องการแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว นักเรียนทำแบบทดสอบก่อนเรียนมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ แปดจุดห้าสี่ และทำแบบทดสอบหลังเรียนโดยใช้แบบฝึกทักษะมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ สิบหกจุดเจ็ดหก แล้วนำมาวิเคราะห์โดยใช้สถิตินะครับ จะได้ค่าแบบนี้เลยนะครับ ค่า t จะเท่ากับ แปดจุดเจ็ดเจ็ด นะครับ เมื่อเทียบค่า t แล้วนะครับ ที่คำนวณได้ก็คือ แปดจุดเจ็ดเจ็ด ค่าวิกฤตของ t ในตารางนะครับ คือ หนึ่งจุดสามหนึ่ง นะครับ พบว่าค่า t ที่คำนวณได้มีค่ามากกว่าค่าวิกฤตของ t นะครับ ในตารางแสดงว่า คะแนนการทดสอบหลังเรียนสูงกว่า นะครับ สูงกว่าทดสอบก่อนเรียนนะครับ มีนัยสำคัญทางสถิติระดับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ค่าประสิทธิภาพของแบบฝึกทักษะนะครับสำหรับนักเรียนประกาศนียบัตรวิชาชีพ ชั้นปีที่หนึ่งนะครับ แผนกช่างอุตสาหกรรม ที่ยกตัวอย่างมาเป็นห้อง เอ ยู หนึ่งทับห้า นะครับ ของวิทยาลัยเทคโนโลยีฐานเทคโนโลยีนะครับ ผู้วิจัยสร้างขึ้นมานะครับ จะมีค่า อี หนึ่ง อี สอง เท่ากับ แปดสิบเอ็ดจุดเจ็ดสอง กับ แปดสิบสาม จุดแปดสอง แสดงว่านะครับ แบบฝึกทักษะมีประสิทธิภาพสูงกว่าเกณฑ์นะครับ มาตรฐาน แปดสิบ แปดสิบ ที่กำหนดไว้นะครับ การเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์นะครับ เรื่อง การแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่หนึ่งนะครับ อุตสาหกรรมห้อง เอ ยู หนึ่งทับห้า นะครับ วิทยาลัยเทคโนโลยีฐานเทคโนโลยี หลังเรียนโดยใช้แบบฝึกทักษะสูงกว่าก่อนเรียนมีนัยสำคัญทางสถิติระดับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ข้อเสนอแนะนะครับ ข้อเสนอแนะในการนำผลการวิจัยไปใช้นะครับ แนวคิดในการต่อยอดงานวิจัยนะครับ ข้อหนึ่งก็คือการจัดการเรียนการสอนควรเสริม การจัดการเรียนรู้โดยใช้แบบฝึกทักษะนะครับ โดยเผยแพร่ให้แก่โรงเรียนต่างๆนะครับนำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ ในการแก้ไขวิชาคณิตศาสตร์มากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าวิชาคณิตศาสตร์เด็กไม่ค่อยอยากเรียนมากเท่าไหร่นะครับ ข้อสองครูผู้สอนควรปรับกิจกรรมการสอนเน้นการฝึกคิดอย่างอิสระ นะครับ ข้อสามก็คือควร จัดบรรยากาศให้นักเรียนได้ตอบคำถามส่งเสริมให้นักเรียน มีการตั้งคำถามมีส่วนร่วมนะครับ ในการเรียนรู้ก็คือเป็นกำลังใจให้แล้วก็ไม่กดดันนักศึกษามากเกินไปนะครับ สำหรับการเสนอ ผลการวิจัยนะครับ มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ